สวัสดีค่ะ พบกับสาระ ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง การวาดภาพภูเขาและทุ่งนา โดยคุณครูสุกัญญาสุขวัฒนา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ขอนแก่นเขตห้า หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่อง การวาดภาพภูเขาและทุ่งนา ภูเขาและทุ่งนาเป็นทิวทัศน์ธรรมชาติ ซึ่งสามารถนำมาวาดเป็นภาพได้ โดยเลือกใช้สีตรงกันและใกล้เคียงความเป็นจริงให้มากที่สุด จึงจะได้ภาพที่สวยงามนะคะ การวาดภาพธรรมชาติตามความรู้สึก การวาดภาพธรรมชาติเป็นการวาดภาพที่เหมือนจริง หรือการวาดภาพตามที่เห็นนั้น มักเป็นภาพที่แสดงถึงบรรยากาศ เช่น ต้นไม้ ภูเขา ลำธาร ทะเล หาดทราย ท้องฟ้า เป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความงดงาม จนทำให้ผู้วาดเกิดความประทับใจ และอยากถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของรูปภาพนะคะ อุปกรณ์ในการวาดภาพภูเขาและทุ่งนาค่ะ หนึ่ง กระดาษค่ะ สอง ดินสอ สาม ยางลบ สี่ กบเหลา และห้า สีไม้นะคะ ตัวอย่าง ขั้นตอนการวาดภูเขาและทุ่งนา หนึ่ง เลือกภาพทิวทัศน์ธรรมชาติเพื่อเป็นต้นแบบในการวาดนะคะ โดยหามุมมองที่เหมาะสมและสวยงามค่ะ เรามีตัวอย่างแล้วนะคะ สอง ใช้ดินสอร่างภาพเบาๆ เห็นโครงภาพคร่าวๆ และคำนึงถึงความเหมาะสมกับหน้ากระดาษ รูปร่าง รูปทรง ขนาด และสัดส่วน นะคะ เราเริ่มร่างภาพแล้วค่ะ สาม ใช้ดินสอที่มีความเข้มมากลงเส้นให้ชัดเจนกว่าเดิมค่ะ สี่ ใช้สีไม้ระบายให้สวยงามตามความเป็นจริง เสร็จแล้วจึงตกแต่งภาพให้สมบูรณ์และสวยงาม ห้า นะคะ เราได้ภาพทิวทัศน์ภูเขาและทุ่งนาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปมอบหมายงานกันนะคะมอบหมายงาน ไปงานที่ สิบเจ็ด นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพภูเขาและทุ่งนานะคะ โดยแม่ครูจะมีตัวอย่างให้นะคะ มีตัวอย่างให้นะ ให้เด็กๆจินตนาการตามความเหมาะสม หรือว่าประสบการณ์ที่เด็กๆได้รับเลยนะคะ แล้วอย่าลืมเอามาโชว์กันด้วยนะ แม่ครูรอชมผลงานอยู่ค่ะอ้างอิงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือเรียนทัศนศิลป์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บริษัท อจท.ค่ะ แล้วภาพจาก YouTube นะคะ ใบไม้ซันชายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ